ขั้นตอนการสครับขอบตาด้วย OCuSOFT ORIGINAL FOAM สูตรล้างน้ำออก ขั้นที่ หนึ่ง บีบโฟมใส่มือหนึ่งปั๊ม แล้วใช้นิ้ววนเกลี่ยโฟมจนทั่ว ถูวนรอบขอบตา เพื่อกำจัดสิ่งสกปรก ทั้งที่ละลายในน้ำ และละลายในไขมัน ด้วย Cleansing Agent มากถึง ห้า ชนิด เหมาะสำหรับการทำความสะอาดขอบตาเป็นประจำทุกวัน ล้างให้สะอาด จบขั้นตอนการทำความสะอาดขอบตาเบื้องต้น อาบน้ำทุกวัน แปรงฟันทุกวัน อย่าลืมทำความสะอาดขอบตาทุกวัน เช้าเย็น หากท่านมีปัญหาต่อมไขมันที่เปลือกตาอุดตัน หรือตาแห้งมาก ให้ท่านทำตามขั้นตอนต่อไปนี้เพิ่มเติม นี่คืออุปกรณ์ในการทำ lid hygiene ขั้นที่ สอง แช่ eye gel ในน้ำร้อน สองถึงสาม นาที หากรู้สึกร้อนเกินไป ให้ใช้ผ้าบางๆ ห่อ eye gel ก่อนประคบ ความอุ่นของ eye gel จะทำให้ไขมันอุดตันรอบขอบตาละลาย รอเป็นเวลา สิบ นาที ขั้นที่ สาม เมื่อครบ สิบ นาที นำ eye gel ออกจากตา นวดเปลือกตาเพื่อช่วยให้ไขมันระบายออกได้ง่ายขึ้น มองขึ้นบนเพื่อนวดเปลือกตาล่าง นวดจากล่างขึ้นบน โดยไล่จากหัวตาไปหางตา แล้วมองลงล่าง เพื่อนวดเปลือกตาบน นวดจากบนลงล่าง โดยไล่จากหัวตาไปหางตา ขั้นที่ สี่ ถูวนรอบขอบตาเพื่อกำจัดสิ่งสกปรกอีกครั้ง ล้างน้ำให้สะอาด หยอดน้ำตาเทียมที่ปราศจากสารกันเสีย เพิ่มความชุ่มชื่น จบขั้นตอนการทำ lid hygiene อาบน้ำทุกวัน แปรงฟันทุกวัน อย่าลืมทำความสะอาดขอบตาทุกวัน เช้าเย็น